อ่านคอมเมนต์ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับการย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ในมุมมองของคนที่ไปต่างประเทศหรืออยู่ต่างประเทศอยู่แล้ว ข้อหัวข้อนี้เป็นการมาอ่านคอมเมนต์นะครับในสองวิดีโอที่ออฟได้เคยโพสต์มาก่อนหน้านี้ ก็คือวิดีโอแรกก็คือไปต่างประเทศไปทำไมทำไมต้องไปไปทำอะไรไปเพื่ออะไร อันนี้จะ ให้ข้อมูลไว้เป็นแนวคิดนะครับ อย่างละเอียดในวิดีโอนี้ แล้วก็อีกอันนึง วิธีการไปอยู่ต่างประเทศระยะสั้นระยะยาวในแบบที่คนทั่วโลกเขาก็ทำกัน อันนี้ก็คือจะบอกแนวทางว่ามันมีช่องทางไหนบ้าง ก็คือมีเพื่อนๆที่มาแสดงความคิดเห็นในสองวิดีโอนี้น่าสนใจพอสมควรเลย ก็ต้องบอกว่าช่องของเราเนี่ยทำเรื่องนี้มานานแล้ว เพียงแต่ว่าบังเอิญนะว่าคนที่ติดตามเนี่ยส่วนใหญ่มักจะมีอายุพอสมควร ก็เลยอาจจะไม่ได้คึกคักเท่าเด็กๆเขาอยากจะย้ายกัน อันนั้นคือแป๊บเดียวพุ่งพรวดเลยนะครับ ก็คือออฟเคยทำคล้ายๆอย่างนี้มาแล้วในก่อนหน้านี้นะครับ แค่มันมันไม่ได้อยู่ในกระแสเท่านั้นเองอย่างเนี้ยพอเรา search ในช่อง GoNoGuide ก็คือคำว่าอยู่ต่างประเทศใช่ไหมครับ ก็จะมีไอ้ที่ออฟเคยพูดเนี่ยออฟเคยถามความคิดเห็นเพื่อนๆเอาไว้อยู่แล้ว ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศทำงานอะไรชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจเรื่องนี้อยู่ก็ลองดูได้ก็คือมีเอ่อเป็นการได้มุมมองของหลายๆคนที่เขาอยู่ต่างประเทศอยู่แล้วเนี่ยมีอยู่สักสองหรือสามวิดีโอก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็อยากจะได้ความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ อยู่ต่างประเทศอยู่แล้ว สั้นหรืออยู่ยาวก็แล้วแต่อยู่มานานแค่ไหนก็แล้วแต่หรือว่าได้ยังไม่ได้ย้ายแต่ว่าได้ไปต่างประเทศบ่อยอยู่แล้วอะไรเงี้ยช่วยแสดงความคิดเห็นนิดนึงว่ามุมมองว่าเอ่อทำไมเราจึงอยากจะไปอยู่ต่างประเทศหรือไม่ได้อยู่แต่ว่าไปไปมามาบ่อยๆมันดีหรือไม่ดียังไงเราเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงได้หมดนะครับก็คือไม่ได้ปิดกั้นดีไม่ดียังไงก็บอกได้เลยก็จะได้เห็นเป็นมุมมองด้วยแล้วก็คนที่มาฟังวิดีโอนี้ก็อาจจะเลื่อนดูคอมเมนต์ว่าเขาว่ากันยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็เราก็เหมือนกับเป็นการมาจุดประเด็นกันอีกรอบนึงเพราะเราเคยจุดมาแล้วว่าเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศทำงานอะไรนะครับในในที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยไปค้นคำว่าอยู่ต่างประเทศในช่อง GoNoGuide อยู่ต่างประเทศหรือไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนตัวของออฟแล้วเนี่ยออฟได้พูดเอาไว้ในสองวิดีโอที่ว่านี้แล้วนะครับว่าเดี๋ยวลงลิงก์ทั้งหมดเอาไว้ใต้วิดีโอ ครับก็อันนี้อยากจะอ่านคอมเมนต์ของที่มีคนมาโพสต์เอาไว้นะครับก็น่าสนใจกันพอสมควรเลยแต่เราขอปิดชื่อนะครับเกี่ยวเรื่องของความเป็นส่วนตัว เพราะว่ามันก็จะเป็นกระแสนะครับว่าบางคนก็จะไม่เห็นด้วยเพราะอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้งั้นมาดูคนที่เขาอยู่อยู่แล้วว่าเขาว่ายังไงกันบ้างก็จะเป็นอีกกลุ่มนึงนะครับ อาจจะอยู่นานแล้วด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าเริ่มเลยนะครับเพราะว่าในโลกนี้ไม่ได้มีแค่ประเทศไทยออกไปเปิดหูเปิดตาแล้วจะได้เจอสิ่งใหม่ๆที่น่าตื่นตาตื่นใจอีกเยอะเพราะหนังสือคือโลกกว้างที่จะพร้อมจะเปิดกลางให้เราได้เรียนรู้ใช่ครับ โลกนี้ก็เปรียบเสมือนหนังสือที่รอเราเปิดนะครับ เปิดออกมาแล้วก็เจอสิ่งใหม่ๆ เจอโลกกว้างที่เรายังไม่เคยเห็น ได้ออกไปเปิดหูเปิดตานะครับ คือมันไม่จำเป็นว่าจะต้อง ไปอยู่ก็ได้ ลองแค่ไปไปมามาก่อนก็ได้ ถ้าเกิดรู้สึกว่าโอเค นี่คือชีวิตที่เราต้องการว่าที่ที่เราไปเนี่ยคือชีวิตที่เราต้องการ เราก็ค่อยคิดอีกทีนึงว่าจะยังไง คือมนุษย์เรานี่มีสิทธิ์จะได้เลือกหนทางชีวิตของตัวเองนะครับ อย่าให้คำพูดของใครเนี่ยมาบงการชีวิตของเรา เราต้องตัดสินใจด้วยตัวเองที่ว่าจะไม่มาเสียใจในภายหลัง รู้อย่างนี้ เออ ตอนนั้นมีโอกาสแล้วไม่น่าเลยเนาะ ไม่ตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย อย่าให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ประเทศที่เจริญแล้วเด็กๆของเขาออกเดินทางออกนอกประเทศ เพื่อหาประสบการณ์ในต่างแดน ได้เห็นวิถีชีวิตได้พบปะแลกเปลี่ยนและมุมมองทัศนคติ ความคิดความอ่านต่างๆของผู้คนรอบโลก จะได้ไม่อ๋อ <laughs> ขอเซ็นเซอร์นิดนึง เอ่อ <laughs> จะได้ไม่ งมงายแล้วกัน ไม่หลงตัวเอง ไม่คิดว่าประเทศตัวเองดีที่สุดเก่งที่สุด ไม่คุยโม้โอ้อวด เออ ประเทศตัวเองนี่ไม่ได้หมายถึงประเทศไหนนะ เขาอาจจะหมายถึงประเทศอื่นก็ได้นะ เออ ว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นในโลก ไปเถอะเด็กๆ แล้วคุณจะรู้ว่าโลกนี้มีอะไรที่น่าสนใจมากจริงๆ ต้องลองไปดูก่อนครับ ต้องลองไปดูก่อน มีคนมาคอมเมนต์เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งค่ะ เมืองไทยตอนนี้เซ็นเซอร์ ตึ๊ดๆ ออกไปดูสิ เปิดหูเปิดตามั่ง คือคำว่าไปเปิดหูเปิดตาเนี่ย มันก็หมายความว่า คือไม่ว่าเราจะแค่ไปไปมามาหรือจะไปอยู่เลยก็ตามเนี่ย แต่สิ่งหนึ่งก็คือเราได้เห็น เห็นต่างประเทศว่าเขาเป็นอย่างไร ดีหรือแย่กว่าเรายังไง อาจจะแย่กว่าเราในบางมุม แล้วแต่ว่าบางมุมที่เขาดีกว่าเรา เราก็สามารถนำมา ปรับใช้ นำมาพัฒนาบ้านตัวเองได้ เพียงแต่ว่าคนที่ไม่เคยไปเลยเนี่ย ก็จะมองแต่ว่าของตัวเองดีที่สุด วงเล็บได้ยังไงก็ไม่รู้ แล้วเขาก็จะปิดไม่ยอมรับฟังนะครับ ต่อมามีกำลังทรัพย์พอก็น่าจะไปศึกษาหาประสบการณ์ชีวิต เปิดโลกทัศน์ให้กับตัวเอง นี่แหละมันจะเป็นคนละคำพูดเลยนะ กับบางที่ที่เขาก็อาจจะคิดเห็นตรงข้ามกับเรา ต่อมาเป็นเนื้อหาที่อธิบายได้ดีและน่าสนใจมากครับ หมายถึงวิดีโอเนี่ยที่เราอ่านคอมเมนต์นะนะ เอ่อ ส่วนตัวการท่องเที่ยวยุโรปคือความประทับใจที่เราสามารถรำลึกได้ตลอด นอกจากทัศนียภาพหรือสถาปัตยกรรมที่งดงาม การไปเที่ยวด้วยตัวเองเริ่มจากการฝึกวางแผนที่ท้าทายมาก เพราะเราไม่รู้ว่าจะเจออุปสรรคอีกหลายอย่าง และสุดท้ายเอาตัวรอดด้วยตนเองในสถานการณ์คับขัน ทำให้เราได้รับประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นและความภูมิใจกลับมา การได้เห็นวัฒนธรรมของคนต่างชาติที่แปลกใหม่ และได้พูดคุยกับคนต่างชาติที่ทั้งให้ความช่วยเหลือและเป็นกันเอง ขอแชร์นิดนึงว่าก่อนที่จะไปเที่ยวยุโรปเนี่ยเราก็คิดว่าฝรั่งเขาดูถูกเรา แต่ความจริงคือไม่ใช่ มันอาจจะมีบ้างเขาเรียกว่าพวก loser หมายถึงว่าเรายังไม่เคยเจอนะจริงๆ แต่ว่าถ้าจะมีคือมันมีทุกประเทศแหละพวก loser อ่ะประเทศเราก็มี แต่มองว่าเป็นส่วนน้อยมากๆ ส่วนใหญ่ก็คือเขาดี คืออย่างที่บอกนะเรายังไม่เคยเจอกับตัวเองนะทั้งทั้งที่เราก็ไปมาพอสมควรนะครับเขาให้ความช่วยเหลือเราดี แล้วก็เขาก็ friendly มาก ก็คือประมาณว่าเออสมมติจะซื้อตั๋วรถไฟใช่ไหมบางทีแค่ทำท่างกงกเงินเงินนิดนึงเอ๊ะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเดินเข้ามาถามแล้ว Can I help you อะไรประมาณเนี้ยเออเดินเข้ามาบางมีบางทีแบบว่าช่วยกันมุงเลยว่าเอ้ยจิ้มกันยังไงอะไรเงี้ยก็เลยงงอ้าวตกลงเมืองตัวเองนี่ไม่รู้วิธีซื้อตั๋วหรือ <laughs> แต่มาช่วยเรานะ แล้วก็อย่างตอนที่ไปทางด้านของเยอรมันตะวันออกอย่างเงี้ยนะเราก็นึกว่าคนส่วนใหญ่ที่นั่นเขายังมีความคิดเก่าๆอยู่ที่ว่าไม่รู้ไปได้ยินมาจากไหนว่าดูถูกคนเอเชียหรืออะไรเงี้ยนะปรากฏว่าตรงกันข้ามเลยครับ ฉะนั้นถ้าเราไม่ไปเราก็ไม่รู้นะเราก็ฟังแต่คนที่คนเขาพูดกันหรืออะไรเงี้ยไม่ได้ไปรู้ด้วยตัวเองว่าเขา friendly แค่ไหน โดยเฉพาะคนเยอรมันเนี่ยคือถ้าเดินสวนกันเนี่ยก็ทักทายตลอดนะหมายถึงว่าในเมืองเล็กๆนะครับเมืองใหญ่ก็คงเหมือนกับเหมือนกันทุกประเทศแหละใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นเมืองเล็กๆอ่ะสวนกันก็ทักทายตลอด ต่อมาเคยไปหลายประเทศค่ะได้เห็นประชากรในเมืองเขามีวินัยรักสะอาดแต่มาเทียบกับจุดๆแล้วก็ต่างกันมากนะคะเออรับไว้ในฐานที่เข้าใจอีกทั้งผู้นำในต่างประเทศมีความเป็นผู้นำสูงค่ะไม่เหมือนกับผู้นำในประเทศจุดๆที่หาความเจริญได้ยากถึงยากที่สุดถ้าเปิดประเทศเมื่อไหร่ก็จะไปเจอแฟนค่ะคนนี้ก็จะยังเป็นคนที่ไปไปมาๆอยู่นะครับยังไม่ถึงขั้นย้ายเพราะเดาจากคำว่าเจอแฟนก็มีโอกาสได้ฟังวิดีโออันหนึ่งเขาก็พูดถึงประวัติศาสตร์ว่ามีชาวต่างชาติที่มาค้าขายในสมัยอยุธยาก่อนจะเสียกรุงครั้งที่สองแล้วก็ได้บันทึกเอาไว้ถึงนิสัยใจคอของคนอยุธยาซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยในสมัยนั้นว่านิสัยประมาณไหนเราก็ฟังเอ๊ะทำไมนิสัยเหมือนช่วงสมัยนี้เลยวะทั้งทั้งที่หลังจากนั้นก็เสียกรุงไปใช่ไหมเหมือนกับว่าคือเมืองก็ไม่มีอยู่แล้วแล้วก็กลายมาเป็นหลังจากนั้นไม่นานก็คือกรุงเทพเป็นเมืองหลวงแทนแต่นิสัยก็ยังไม่เปลี่ยนแล้วก็พอเขาบรรยายนิสัยมาปุ๊บอืมทำไมเหมือนเลยเนาะคนจัดการประเทศตอนนี้เลยเนาะเออก็แปลกดีนะครับก็ไม่ได้ว่าว่าดีหรือไม่ดียังไงก็ว่ามันแปลกว่าเวลาจะเปลี่ยนไปอย่างไรแต่นิสัยก็มันเหมือนอยู่ใน ดี เอ็น เอ เนาะต่อมานะครับออกไปเปิดหูเปิดตาหาประสบการณ์ใหม่ๆให้ชีวิตนี่จะต้องอยู่ในสังคมที่มีการส่งเสริมกันถึงจะดี ต่อมาออกไปเปิดหูเปิดตา ออกไปดูบ้านเมืองของเขาอย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิต หรือไปหลายครั้งเขา เรียกมันเป็นกำไรชีวิต แต่ส่วนของออฟนี่เองเนี่ยโลภมาก ออฟอยากไปนับครั้งไม่ถ้วนจนกว่าออฟจะไปไม่ไหว อันนี้ยาวนิดนึง การเดินทางไปประเทศต่างๆ เป็นการเปิดโลกกว้าง เปิดทุกสิ่งอย่างที่เราไม่เคยได้รู้ ไม่เคยได้พบเห็นมาก่อน เป็นการเรียนรู้และค้นหาตัวเองไปด้วยในตัว พบเจอสิ่งใหม่ๆที่ไม่เหมือนกับประเทศของตนเอง เพื่อจะนำมาปรับปรุงพัฒนาประเทศให้ดีกว่าเดิม หรือมากกว่าที่เป็น ในหลายๆประเทศการเดินทางของชาวต่างชาติ คือคืนนี้เราเสียดาย เพราะว่ามีคนที่คนไทยพอสมควรที่มีโอกาสออกไปเห็นต่างประเทศ แต่ว่าพอกลับมาแล้วเนี่ย เอ่อ เจอคนที่ทัศนคติที่มันตรงกันข้ามกับเราเนี่ย แต่บังเอิญเขากุมอำนาจท้องถิ่นหรืออะไรบางอย่างดูเขาก็ขวาง ก็เลยนะ ในหลายประเทศการเดินทางของชาวต่างชาติในสมัยก่อน เป็นการเดินทางเพื่อล่าหาอาณานิคม เพื่อให้ตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศตนเอง และพอประเทศนั้นทำสำเร็จ เขาก็นำเอาทรัพยากรที่มีค่าขนกลับไปประเทศของตน เพื่อปรับปรุงประเทศของเขา จึงทำให้ชาติของเขาเจริญ และพัฒนามาได้เป็นประวัติศาสตร์ถึงปัจจุบันนี้ด้วย เหล่านี้มีส่วนสำคัญ ส่วนใหญ่ชาวตะวันตกก็ทำกันในปัจจุบัน เพราะการเดินทางไม่มีที่สิ้นสุด ทุกสิ่งอย่างล้วนเป็นผลประโยชน์ทั้งสิ้น เดี๋ยวขอเสริมนิดนึง เกี่ยวกับว่า เอ่อ ล่าอาณานิคมตกเป็นเมืองขึ้น แล้วก็นำทรัพยากรที่มีค่าขนกลับไปปรับปรุงประเทศให้เจริญเนี่ยนะ คือเราจะไปกล่าวหา เอ่อ คือไม่ ไม่ได้หมายถึงคนนี้นะ หมายถึงว่าอาจจะมีคนคิดก็ได้ว่า นี่ไง เขาเดินทางเนี่ยเพื่อผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละ บลาบลา จะบอกว่า ไม่ได้จำเป็นต้องมา มาไกล คืออันนั้นเขามาไกล เดินเรือมา แล้วก็เจอตรงไหนที่น่าสนใจก็สุดท้ายจะเอาเป็นเมืองขึ้น แต่ระยะใกล้ก็ใช่ ของเราก็ทำนะครับ ต้องไปอ่านประวัติศาสตร์ ของเราก็ทำ ประเทศนี้เนี่ย ตอนแรกไม่ได้พื้นที่ใหญ่ขนาดนี้นะ ก็คือถ้าเคยไปอ่านประวัติศาสตร์เนี่ย เขาก็ใช้วิธีการตีไปแต่ละหัวเมืองเนี่ย แล้วเขาก็ขนทรัพย์สินขนผู้คนมาเข้ามาสู่เมืองหลวงทั้งนั้นแหละ ประเทศนี้ก็ทำนะครับ แม้กระทั่งยุคสมัยเนี้ย หมายถึงว่ายุคสมัยของ สองร้อย กว่าปีเนี้ยที่ปกครองเนี่ยก็เหมือนกันครับ ไม่แปลก ไม่เกี่ยวกับว่าใกล้หรือไกล เกี่ยวกับว่ามันเป็นเรื่องของสมัยก่อนที่เขาทำกันอยู่แล้ว อ่า กลับมาอ่านคอมเมนต์คนนี้กันต่อนะครับ ส่วนคนที่มีแฟนชาวต่างชาติ ขอให้คุณภูมิใจ คุณโชคดีอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือสามีชาวต่างชาติ อาจจะเป็นภรรยาก็ได้นะ เอ่อ ก็ได้พาคุณไปยังสถานที่ต่างๆ ทำให้คุณได้เห็นอะไรมากขึ้น และหวังว่าทุกท่านจะไม่ลืมประเทศไทย และนำมาพัฒนาชาติไทยต่อไปด้วยนะครับ <laughs> ไม่ต้องห่วงครับ อันนี้เป็นหนึ่งในความคิดของทุกคนที่มีโอกาสเห็นสิ่งที่คือทุกคนหวังดีกับประเทศอยู่แล้ว แต่ว่านะเราก็พยายามกันต่อไปนั่นแหละ ตามที่เขาพูดนั่นแหละ ขอให้ท่านมีความสุขในการเดินทางรอบโลกใบนี้ และขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างครับ เคยไปเที่ยวเกาหลีเมื่อก่อนโควิด และอยู่กับญาติถึง เก้าสิบ วัน ครับ อยู่นานพอที่จะได้เห็นอะไรมากมายนะ ได้เห็นบ้านเมืองเขาสะอาดมาก แทบจะไม่เห็นขยะเลย แล้วก็มีการคัดแยกขยะถุงใส่ขยะต้องซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ไม่ใช่ใส่ถุงอะไรก็ได้เหมือนบ้านเราแล้วทิ้งรวมกัน ที่ต้องซื้อถุงจากซูเปอร์มาร์เก็ต เพราะว่าเขาต้องการให้เงินที่จ่ายไปนั้นตกถึงคนทำงานเก็บขยะ และนำมาพัฒนาระบบขยะบ้านเมืองให้สะอาด ถ้าใครเอาถุงอะไรก็ได้มาใส่พูดง่ายๆคือไม่อยากซื้อถุงมาเพื่อใส่ขยะ เขาก็จะมีกล้องตรวจจับตอนที่เราไปทิ้งขยะ แล้วก็จะมีใบค่าปรับตามมาที่บ้าน หลังจากกลับมาที่ไทยก็ติดนิสัยแยกขยะทุกครั้งก่อนทิ้งเลยค่ะ แล้วมองกลับมาดูคนในประเทศเราก็ยังเห็นทิ้งขยะรวมกันเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าบางที่บางจุดจะมีถังขยะแยกชนิดของแต่ละขยะแล้วก็ตาม นี่คือประสบการณ์เล็กๆ ที่ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศและได้เปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆค่ะ ขอบคุณที่แชร์คลิปนี้ เพราะการที่ได้ออกจากที่ที่เราเคยอยู่ เคยใช้ชีวิตเดิมๆมันเปลี่ยนได้จริงๆ พวกเราเองก็เหมือนกันนะครับ สิบกว่าปีที่แล้ว พวกเราก็ไปฮ่องกงมาเก๊าเป็นที่แรกเลยนะ หมายถึงที่ที่ ที่แรกที่ที่ที่เที่ยวด้วยตัวเองนะ ก่อนหน้านี้ก็เคยไปแบบว่าไปทัวร์หรือไปกับเรื่องงานมาหลายครั้ง แต่ว่าครั้งนั้นเราก็เห็นว่าเขาไม่ได้ให้ถุง เราก็เออโอเคนะ ถ้าจะให้ก็ให้เป็นถุงกระดาษอะไรเงี้ย กลับมาเราก็ติดนิสัยว่าเออเราก็ถ้าเป็นไปได้เราก็จะไม่รับถุง ก็คือทำก่อนที่เขาจะมีนโยบายบังคับไม่ให้ถุงซะอีกอ่ะ ที่ร้านสะดวกซื้อบางที่ที่ตอนนี้เขาไม่ให้ถุงแล้วใช่ไหม แต่เราทำมาก่อนแล้วที่จะไม่เอาถุง คือเราคิดว่าควรจะเป็นเรื่องความสมัครใจนะ <laughs> ไม่ใช่มาบังคับกันว่า เออเขาบังคับไม่ให้เลยหรืออะไรเงี้ยนะ ร้านสะดวกซื้อบางร้านอ่ะ ก็ไม่เห็นด้วย แต่ว่าควรจะประชาสัมพันธ์ให้คนไม่เอาถุงเป็นหลักมากกว่า ต่อมาเห็นด้วยทุกข้อค่ะ ขอสนับสนุนการเดินทาง ใครที่ชอบเดินทาง มีความปรารถนาอย่างแรงกล้า มีความกล้าชอบท้าทาย ไม่กลัวความลำบาก ถ้ามีโอกาสทำเลย ชีวิตคนเรามันสั้น ใช่ ออฟก็พูดอยู่ในนั้น การเดินทางทำให้เราเปลี่ยนมุมมองทัศนคติจริงๆ ได้เห็นการใช้ชีวิตผู้คนหลายเชื้อชาติหลายศาสนาต่างประเพณี หลากหลายความคิด เหมือนได้เห็นโลกอีกด้านนึงเลย เราเองชอบเดินทางและจะเดินทางจนกว่าชีอ๋อจะหมดแรงค่ะ <laughs> กำลังจะบอกว่ากว่าชีวิตจะหาไม่ การเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญเพื่อพัฒนาตนเอง ก็เหมือนต่างประเทศมาเยี่ยมบ้านเรา การใช้ชีวิตของคนเอเชียแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมการใช้ชีวิตของสังคมที่ต่างกันแต่คนไทยก็เป็นคนมีน้ำใจค่ะ ดีครับ คือของเราก็มีข้อดี หมายถึงว่าของเขาก็มีข้อดี ถ้าเอามามิกซ์กันได้ก็จะดี ต่อมาไปต่างประเทศไปทำไม ไปเพื่ออะไร ขอตอบว่าเมื่อปี สี่สิบ เมืองไทยเราฟองสบู่แตกจากรายได้วันละแสนแต่เหลือศูนย์เออว่ะ ตอนช่วงนี้ก็ทั้งโควิด ทั้งความมืดมน ตอนช่วงปี สี่สิบ ก็ต้มยำกุ้งก็มีหลายคนที่ตัดสินใจออกไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างประเทศ เออ มันจะเหมือนกับตอนนั้นหรือเปล่าวะ ป่านนี้คงมีคนทยอยกันไปแล้วแหละ ก็คือรายได้จากวันละแสนก็เหลือศูนย์ในช่วงต้มยำกุ้งอะนะ เมื่อไม่มีทางเลือกก็ต้องไปเพื่ออนาคตของลูก ไปตายเอาดาบหน้า ก็ถึงได้ลูกๆมีอนาคตที่ดีทุกวันนี้ ตอนนี้ลูกๆอยู่ต่างประเทศทุกคน ไม่มีคนไหนอยากกลับประเทศตัวเอง ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้ลูกๆลืมประเทศบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง แต่เด็กๆพออยู่เมืองนอกนานๆแล้วดูข่าวเมืองไทยแล้ว เคยกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดเมืองนอนแล้วเขาเห็นถึงความเปรียบเทียบที่เขาอยู่เมืองนอก และการที่เขาจบการศึกษาที่นู่น เขาถึงจะเลือกไม่กลับมาประเทศบ้านเกิดเมืองนอน แค่กลับมาเยี่ยมญาติเท่านั้นเอง อันนี้คือความจริงที่เล่าให้ฟังครับ ดีครับ อันนี้คือรุ่นก่อนนะ ตอนนี้คนที่อยากย้ายตอนนี้ก็อันนี้คือรุ่นก่อน ก็นี่คือสิ่งที่เขาได้ ถือว่าเป็นอีกมุมมองหนึ่ง ต่อมาทำงานแม่บ้านที่บ้านเราเงินเดือนไม่พอที่จะซื้อบ้านได้ ได้แค่อยู่แบบเดิม พอมาเรียนและมาทำงานด้วยมีความเจริญก้าวหน้า เรามีวันหยุดก็เดินทางกลับบ้านปรับปรุงอะไรใหม่ ทำงานเก็บขยะก็ได้เงินเก็บและมีเงินเที่ยวในวันหยุดดีกว่าทำนาอย่างเดียว หมายถึงทำนานี่คงทำในประเทศไทยเนี่ยนะ เรียนก็ทำงานได้แล้วแต่ขยันไม่รอแต่คนช่วยเหลือ ครับ ก็คือเขาถ้าทำแต่ในประเทศก็คงเงินเดือนไม่พอซื้อบ้านนะ อย่างที่เขาบอกก็ต้องตัดสินใจเปลี่ยนแปลง ใช่แล้วคือการได้เรียนรู้อะไรมากทั้งการเป็นอยู่และการเรียนนอกสถานที่ได้เจอเพื่อนร่วมเดินทางแบบใหม่ ได้เรียนภาษาต่างๆ เพราะต้องการมาทำงานหรือเพื่อทำธุรกิจให้การเป็นอยู่ของเราดีขึ้นเหมือนเราขายของหลายสิ่งไม่ได้ขายแต่ข้าวอย่างเดียว ถูกต้องครับ คือไม่ใช่เกิดมาขายข้าวก็ต้องขายข้าวไปจนตาย ก็คือเราสามารถทำหลายอย่างได้ แค่วิดีโอเอ่อไปอยู่ต่างประเทศทำไมนี้ก็นานมากแล้วนะครับ อันนี้เอ่ออีกอีกอันนึงนะ คนไทยติดตรงการที่ขอวีซ่าค่ะ และภาษาด้วย แต่ก่อนคิดว่าโชคดีที่เกิดเป็นคนจุดๆ แต่ตอนนี้คิดว่าไม่ใช่แล้ว คลิปนี้ถึงกับต้อง add favorite เลยครับ หมายถึงคลิปวิธีการไปอยู่ต่างประเทศนะนะ ในแบบที่คนต่างประเทศเขาก็ทำกัน ผมเชื่อว่าคนติดตามช่องนี้เตรียมพร้อมจะย้ายก่อนจะเกิด fever นี้อีก ใช่ครับ เราทำมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้ถึงกับเชิญชวนหรืออะไร คือเขาทำกันอยู่แล้ว เขาอยากกันอยู่แล้ว ในตอนตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว เพียงแต่ว่าเราก็มาพยายามอำนวยความสะดวกถึงวิธีการต่างๆ ให้เท่านั้นเอง แต่ส่วนใหญ่คนที่ติดตามช่องเราก็จะมีอายุนิดนึง ฉะนั้นก็เลยจะไม่ได้เป็นกระแส fever เหมือนเด็กๆเขา เอ่อต่อมานะครับ ดูแลคนแก่ค่ะ คนฟิลิปปินส์เขาได้วีซ่าง่าย ไม่ต้องจบพยาบาล แต่เขามีสอนโดยเฉพาะไม่กี่ชั่วโมงเองขอวีซ่าง่าย วงเล็บอังกฤษค่ะ คนที่จบพยาบาลมายิ่งง่าย หมายถึงทำงานที่ฟิลิปปินส์หรือทำงานที่อังกฤษ ก็คือจริงๆแล้วถ้าเราไม่ได้เกี่ยงงานนะ ตรงนี้เขาบอกอยู่แล้วว่าดูแลทำงานดูแลคนแก่ใช่ไหม แล้วก็ไม่ต้องจบพยาบาลด้วยเขามีสอน คือเขาแค่อยากได้กำลังคน ส่วนว่าทำยังไงเนี่ย แต่ละที่เขามีสอนอยู่แล้ว ถ้าเราไม่เกี่ยงงานเนี่ยเราไปได้ แล้วก็ภาษาก็ไม่ใช่ไม่ใช่อุปสรรค เขาต้องการแค่แรงงานแล้วก็ความรับผิดชอบนะครับ ถ้าเราพร้อมเราพร้อมรับผิดชอบทุกอย่างที่เหลือเรียนรู้ได้ อ่า มีคนมาแชร์นะครับ คนนี้ก็แชร์คลิปที่แล้วด้วย สำหรับคนที่ใฝ่ฝันจะไปทำงานในยุโรป Ausbildung ในเยอรมันเป็นหนึ่งในหลักสูตรที่น่าสนใจที่สุด A U S B I L D U N G นะครับ เอ่อ เพราะเปิดให้เรียนหลักสูตรวิชาชีพฟรี ใช้เวลา สามถึงสี่ ปี แถมเขายังให้เงินใช้ฟรี ในระดับที่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตพื้นฐานอีกต่างหาก แต่ต้องสอบภาษาเยอรมันให้ได้ระดับ บี สอง ก่อน แล้วหลังจากเรียนจบต้องหางานให้ได้ภายใน สิบแปด เดือน ไม่งั้นถูกส่งกลับประเทศ สิบแปด เดือนก็ปีครึ่งก็น่าจะไม่มีปัญหานะ ถ้ามีความตั้งใจจริงคิดว่าน่าจะหาได้ไม่ยาก แสดงว่าคนนี้รู้ดี น่าจะอยู่เยอรมันอยู่แล้วหรือเปล่า ส่วนใหญ่ในกลุ่มของเราก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นแฟนกับชาวต่างชาตินะครับ ฉะนั้นเขาก็จะไปไปมาๆหรือไม่เขาก็จะย้ายกันอยู่แล้วตามธรรมชาติของเขานะครับ ก็มีคนมาตอบคนนี้ว่า ว้าว ขอบคุณสำหรับข้อมูลค่ะ เพราะกำลังจะไปใช้ชีวิตที่เยอรมันกับแฟนค่ะ แล้วก็มีคนมาตอบ เดินเรื่องขอสอบตามกฎระเบียบเปลี่ยนสัญชาติเป็นสัญชาติเยอรมันได้ค่ะ ถ้าความสามารถภาษาเยอรมันอ่านเขียนและพูดถูกต้อง ก็มีคนถามอยู่เมืองไหนคะ ก็คนที่บอกว่าจะย้ายไปใช้ชีวิตกับแฟนก็อยู่เมืองซิกมาลินเกน แล้วก็อีกคนหนึ่งก็บอกอยู่ฮอนแบก นี่ครับ คนนี้เขาก็จะช่วยเหลือกัน อ่า เขาก็ทักทายว่าคบกันมาได้นานแค่ไหนแล้ว คนหนึ่งปีกว่า อีกคนหนึ่งสี่ปี ครับ ก็ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์คนที่ไปไปมามาหรือได้อยู่ต่างประเทศอยู่แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ไปไปมามาบ่อยๆ หรือว่าอยู่ต่างประเทศอยู่แล้วอยากแชร์ประสบการณ์นะครับ ก็โพสต์ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอของเราได้เลยนะครับ เผื่อจะมีต่อในรอบถัดๆไปนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ